สวัสดีครับ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็มาดูกัน ว่าแม่มาต๋อยกับยายเนาะทำอะไร นี่ครับ ก็มาดูกันเนาะ โอ้ ยายทำอะไร น้องหมา น้องนาคก็อยากเข้ากล้องเนาะ
นี่ครับ
ก็มาดูกัน โอ้
มันไม่ติดไอ้นี่จานนะ
นี่ครับ ก็ไม่รู้เขาทำอะไรเนาะ
ยายมาแก้บน
ยายมาแก้บน
แก้บนตาแหก น้องมาต๋อยสอบติดพยาบาล
โน่น โน่นครับพี่ซี
วันที่เราไปยายก็มาเรียกเนาะ วันที่เราไปนอน
ขอถ่ายคลิปนี้เด้อ อีปู่เด้อ
รีสอร์ทเนาะ แล้วก็ตื่นเช้ามาก็มาต๋อยก็เข้าห้องสอบ ยายมาปลุกอีปู่ว่ายังไงนะยาย เออ ตั้ง มาปลุกอีปู่ว่าไงนะ
ปู่ อีปู่ อีปู่ ปู่เอ้ย ปู่ตายายเอ้ย ไปดูมาต๋อย น้องสุวดี ไปสอบมหาลัยที่ร้อยเอ็ด
โอ้
แล้วมันไปสอบ ให้ไปแต่เช้า ให้ไป 3 โมงเช้า 9 นาฬิกา มาต๋อยขึ้น
ขึ้นห้องขึ้นห้องสอบ
โรงเรียนเวลานั้น
เข้าห้องสอบเวลานั้น
แล้วให้เพื่อนมาปลุกเพิ่นเลย ปลุกเพิ่นก็ไป
ให้เพื่อนไปช่วยกา ไปช่วยสอบ
เพื่อเพิ่นไปดูไปแล
ไปดูไปแล
เอาไปคุยกันเด้อวันนี้
ไป
นี่ครับก็
อย่าพลาดเด้
เพื่อนอีปู่ก็โลกโลกเนาะปู่เนาะ
โอ้ย อีปู่ไม่พัฒนาเลย
ทำให้ใหม่ ปู่จะทำให้มันเจริญบัดนี้
ยายก็ลงไปแล้วนะ เข้าบ้านปู่
เฮ้ย เสียปู่เอ้ย อันของเก่านี่นะ เอาของใหม่มาให้กินเลยปู่เอ้ย
นี่ครับ ก็ดูกัน
ใหม่มาเฮอได้บัดนี้ อันที่ยายไปบนไปบานแล้วเนี่ยปู่เอ้ย เฮ้ย มาเบิ่งเอง มาเบิ่งเราได้ มาเออเราได้ ที่อันมาต๋อยไปอันชอบเฮาโรงเรียนอันนั้นน่ะ ได้แล้วมาอีกแล้วมาเบิ่งแล้ว
ย่านหมากินก็ให้ลุงนิเฝ้าก่อน
เอาเลยครับ
กินเด้อ เขาเอาเงินเนาะพี่เนาะนี่เนาะ เอาให้อยู่ดีนี่
พาข้าวขึ้นไปแล้ว
<laughs>
คือหลานได้เรียนจบได้บัดนี้
เรียนจบแล้วเฮ้ย บัดนี้นะ
ได้ทำงานทำการยังละเลี้ยงอีเธอหนึ่ง
จบมันจิตใจสว่างได้ เขาจิตเขียวโป่งได้ ทุกคนเลยก็ออกได้ปู่เอ้ย เอ้า กินข้าวกินน้ำบัดนี้ เอาเพื่อนก็ห้อมน้อมเนาะปู่เนาะ นี่น่ะ เรียกเนาะ แล้วยังมาหือเอาเนาะ หน่อไม้เนาะ
นี่ครับ ก็มาแก้เนาะ บนแล้วก็แก้นะครับ FC
เอาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รอนะ ให้น้องมาต๋อยเรียนจบก่อนนะ แล้วเราก็จะมาเลี้ยงปู่อีกครั้งหนึ่ง
มันเฮือนมันห้อม น้ำในมันอยู่ที่ได้ รอน้องมาต๋อย
ครับ ก็แก้เรียบร้อยเนาะ
เรียนจบบัดนี้
บนแล้วก็แก้ แก้แล้วก็บนนะครับ FC
ไปครับ
ไป
ครับ
ลุงนี้ก็เฝ้า เดี๋ยว
นี่นะ ผมก็มัน
กินแล้วจังเมื่อบ่
เออ
ผู้กินข้าวกินน้ำแล้วก็เบื่อก็เบื่อ
นี่ครับ ก็มา
กระเป๋าหรือเปล่าปู่เอ้ย มันกินคนกินแล้วแล้วบ่ เบื่อแล้วได้
ก็เรียบร้อยนะครับ FC เนาะ
ก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน พบกันใหม่
ช่วงเช้านะครับ FC
มุดงามหายตัวเนาะ
ช่วงเช้ามาบนตอนเช้า มาแก้ตอนเช้านะครับ FC ก็นี่ ปู่ท่านก็กำลังทานข้าวนะครับ นี่บรรยากาศนะครับ FC ก็ โอ้ นี่ครับ ก็มาดู นี่ครับ ก็มา ปู่ท่านกำลังทานข้าวเนาะ บ้านผมไม่ได้ลบหลู่นะครับ FC ก็นั่น อ่ะ เฝ้ารอดูแป๊บหนึ่งนะครับ FC ประมาณนาที 2 นาทีก็คงเสร็จเนาะ โอ้ นี่ ช่วงเช้านะครับ บรรยากาศ เจ๋ว โอ้ น้ำสระย่าหนิงเนาะ แห้งแล้วนะครับนี่ โอ้ ปลาเยอะ โอ้ ไม่ได้ชวนย่าหนิงออกมาหาปลาเนาะ อยู่ตรงสระนี้นะครับ FC ครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ